ล่าสุดเนี่ยไปดูคลิปที่พี่ป๊อปลดน้ำหนักได้ 26.3 กิโลใน 3 เดือนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่ลดได้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ยินดีกับพี่ป๊อปด้วยนะคะ คือในคลิปเนี่ยพี่เขาบอกว่าถ้าเขา kick start ด้วยการออกกำลังกายเนี่ย มันจะทำให้เขาฝ่อง่ายค่ะ แล้วก็อาจจะล้มเลิกไปก่อนได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยลองไปตรวจสุขภาพนะคะ ผลปรากฏว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะคะ เขาก็เลยลองมาดูนะคะ ว่าสิ่งที่เขาควรปรับมากที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายหนักนะคะ แต่ว่ามันคือการปรับฮอร์โมนค่ะ คือใครที่ฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ ต่อให้เราจะทานน้อยหรือว่าออกกำลังกายหนักเนี่ย น้ำหนักมันอาจจะไม่ลดได้นะคะ พี่ป๊อปเขาก็เลยเลือกใช้วิธีปรับฮอร์โมน balance แล้วก็ปรับการกินค่ะ ระหว่างทางนะคะ พี่แกก็เล่าว่ามันจะมีการฉีดฮอร์โมน hCG หรือว่าฮอร์โมนคนท้องเข้าไปทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็น แม้ว่าเราจะมีการทานแคลอรี่ที่ต่ำนะคะ แต่น้ำหนักของเราก็จะไม่โยโย่ค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจะทำแบบพี่ป๊อป ปองกูลเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะคะ คือพี่ป๊อปแกก็พูดตลกๆนะคะ ว่าการลดน้ำหนัก 1 กิโลของแก
ลงไปกิโลละหมื่นน่ะ
ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คือบางคนเนี่ยเขายอมจ่ายแพงเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ เขาจะได้เอาสุขภาพตรงเนี้ยค่ะไปทำงานหาเงินแล้วก็เป็นเสาหลักให้ครอบครัว แต่ถ้าวันนี้นะคะ สุขภาพของเรายังไหวอยู่ จริงๆเราสามารถเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วก็พฤติกรรมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เพราะสิ่งนี้เนี่ยมันอาศัยวินัยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นได้เลยค่ะ แต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกับการลดน้ำหนักของพี่ป๊อปกัน ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ